รู้หรือไม่ว่านักเรียนของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการเดินทางมาเรียนหนังสืออย่างไรกันบ้าง วันนี้เรามี 3 วิธีในการเดินทางมาโรงเรียน รวมถึงกิจกรรมที่ต้องทำร่วมกันทุกเช้า 1. การเดินทางเท้ามาโรงเรียน โดยการเดินมาพร้อมกับผู้ปกครอง หรือเดินมาคนเดียว เป็นการเดินทางสำหรับนักเรียนที่มีบ้านอยู่ใกล้กับโรงเรียน เป็นวิธีที่สะดวกสบาย และได้ออกกำลังกายอีกด้วย 2. การเดินทางโดยรถส่วนตัว ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือรถจักรยานยนต์ โดยมีผู้ปกครองเป็นผู้ขับขี่มาส่งที่โรงเรียน 3. การเดินทางโดยใช้บริการรถโดยสารสาธารณะ ไม่ว่าจะเป็นรถโดยสารประจำทางหรือรถเมล์ รถตู้โดยสาร รถจักรยานยนต์รับจ้าง รถสองแถว และรถแท็กซี่ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับ 3 วิธีที่เราใช้เดินทางมาโรงเรียน ซึ่งทุกคนต้องมาถึงโรงเรียนก่อนเวลา 7 นาฬิกา 15 นาที เพื่อทำกิจกรรมตอนเช้าดังนี้ เวลา 7 นาฬิกา 15 นาที เปิดสัญญาณเพลงมาร์ชเพื่อให้นักเรียนทุกคนเตรียมตัวเข้าแถวเคารพธงชาติ เวลา 7 นาฬิกา 20 นาที นักเรียนเข้าแถวที่ลานอเนกประสงค์และหน้าห้องเรียน เวลา 7 นาฬิกา 30 นาที พิธีเคารพธงชาติและกิจกรรมหน้าเสาธง เวลา 7 นาฬิกา 40 นาทีถึง 8 นาฬิกา 10 นาที กิจกรรมโฮมรูม พบครูที่ปรึกษา อยากให้ทุกคนมาโรงเรียนเช้าๆ จะได้มีเวลาอ่านหนังสือหรือนั่งคุยกับเพื่อนๆ และถ้าใครมาเกิน 7 นาฬิกา 30 นาที จะโดนหักคะแนนนะคะ